ฝึกร้องเพลงหน่วยการวัดกับครูกันตพร ปานมานะคะ พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตรยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตรยาวเท่า1 เมตรนา1,000 เมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาท่องจำให้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร10 มิลลิเมตรยาว1 เซนติเมตร100 เซนติเมตรยาวเท่า1 เมตรนา1,000 เมตรนั้นมีขอบเขตไกลตา ยาว1 กิโลเมตรนะพวกเรามาต้องจำให้ดี พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร พันเมตรพันเมตรนั้นยาวเท่า1 กิโลเมตร